เออเออ เออ เออ ตะวันสายบ่ายคลอย ลงน้อย แสง ทั้งลมแรงใบไม้รู ดู สวาย เสียงชะนีโหยหวน ลั่นจวนใจ นกกาเวา ก็เราไพร ก้องใน พนา เอ้ย เงย แล้วเลี้ยวไรให้รัง ถึงยังสถาน เห็นย่างยุงสูงตระหง่านอยู่ตรง หน้า วังจะเก็บ สมุนไพร เอาไปเป็นยา แล้วปีนป่ายต้นพฤกษา ไม่ช้า ที่ โอ๊ย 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 โอ๊ยแสบตาเหลือเกิน โอ๊ย โอ๊ย นวล นวล งูมันพ่นพิษใส่ตาพี่ นวลอยู่ไหนทัดมารับพ่อด้วยตาพ่อไม่เห็นลูกปวดเหลือเกิน นวล ทัด อยู่ไหนลูกมารับพ่อด้วย ตาพ่อไม่เห็น นวล โอ๊ย โอ๊ยปวดเหลือเกิน นวล ทัดมารับพ่อด้วยโอ๊ย โอ๊ยมองไม่เห็น นวล นวล ทัด มารับพ่อด้วย
ทัด แม่คลอด น้องมาเป็นผู้หญิงแล้ว ทำไมล่ะลูก เย็นค่ำป่านนี้ พ่อจะทำไมไม่กลับมาแล้วลูก
แม่ฮะแม่ก็คลอดน้องออกมาแล้วเป็นผู้หญิงค่ะ แล้วพ่อทำไมไม่กลับมา สงสัยพ่อเขาก็ไปกับอาแล้วเหรอฮะ
ไม่จริงหรอกลูก พ่อเขารักแม่รักลูก เขาคงไม่ทิ้งเราไปหรอกลูกนะ ทำไมอะ ทำไมไม่มาสักทีแล้วพี่ชาลีพี่อยู่ที่ไหนอะ
มารับพี่ด้วยตาไม่เห็น
แม่ฮะเสียงพ่อฮะ
พี่ชาลี
ทัดเอ้ยมารับพ่อด้วย
พี่ชาลีอยู่ไหน ไปหาพ่อลูกพี่ชาลี
ตาพ่อไม่เห็น
พี่ชาลี พี่ชาลีอยู่ไหน
อยู่ไหน มารับพ่อด้วยมารับพ่อด้วยทัดเอ้ย
พี่ชาลีจ๋า
ชีวิตเจ้าทัด ทนทุกข์ เกิดมาเป็นลูกคนจน ผมต้องทน ทุกข์ระทม เพราะทุกข์มันมาโถมใจท้อง ผมขาดพ่อ เหลือแต่แม่ ชีวิตท้อแท้งรันทด บางวันก็อิ่ม บางทีก็อด ข้าวปลามันหมด ในหม้อ ผมมีน้องสาว รูปร่างสวย แต่ว่านิสัย มันเสีย ชอบทำตัว มั่วเมีย พูดจาปากเสีย พูดส่อ แม่คอยให้ท้าย ทุกระทม หรือบุญของผม ไม่พอ10 กว่าปีผ่านไป ตั้งแต่วันแรก ที่ฉันให้ทัด จำความได้ ก็เป็นวันที่พ่อชาลีนั้นจากไป เหลือเพียงแต่แม่ แล้วก็น้องสาวที่เกิดมาลืมตามองโลก ทุกวันนี้ฉันเอง ปวดหัวเรื่องน้องสาว มันเกิดมาแทนที่ มันจะไปเป็นคนดีเหมาะสมกับที่พ่อได้ตั้งใจเอาไว้ แต่มันกลับเอาแต่ใจตัวเองวันๆไม่เคยทำอะไร หุงข้าวหาปลาก็ไม่เคยทำ ทิ้งให้แม่เนี่ยทำแต่เพียงคนเดียว ทัดเองก็ต้องไปตัดฟืน ในป่ากว่าจะกลับมามันก็มืดค่ำแทนที่กฐินมันจะดูแลแม่มันก็ไม่เคยคิดจะทำว่าตักเตือนน้องมันเท่าไหร่แม่ก็คอยจะให้ท้าย บอกว่าอีกฐินมันเป็นน้อง มันเกิดมาอาภัพไม่มีพ่อ ทัดเกรงว่าต่อไปถ้าเกิดว่าอีกฐินมันยังขืนทำตัวแบบนี้แม่ยังตามใจมันอย่างนี้ต่อไปมันต้องเสียคนแน่ และที่สำคัญ ทัดเองนะ ยังท้อใจอยู่เรื่องหนึ่งคือเรื่อง ของสบายคนรัก ทัดแอบรักกับสบายลูกสาวพ่อกำนันบาง แต่ว่าพ่อกำนันบางก็ไม่ค่อยชอบหน้าทัดเท่าไหร่นักหรอก เพราะว่าทัดเนี่ยเป็นคนจน ก็ยังดีที่ได้เพื่อนไอ้จ้อยคอยติดต่อให้สบายเนี่ยมาแอบพบกันที่ริมบึงอยู่เรื่อยๆ แต่วันนี้ตั้งใจไว้แล้วว่าเดี๋ยวจะไปหาน้องสาว ว่าตอนนี้มันหุงข้าวให้แม่หรือยังและตั้งใจว่าถ้ามีโอกาส จะไปหาสบายด้วย สุริยนต์ยำสนธยาเอ้ยกาจะกลับคืนรังคิดถึงคู่ที่เคยอยู่กิน คิดถึงถิ่น แห่งความหลังคิดถึงนางที่เคยกอดเราเคยพร่ำพรอดเคยหยอกเย้าปานชะนีแม่นงเยาแม่จะคิดถึงเราหรือเปล่าเอ้ยปานชะนีแม่นงเยาแม่จะคิดถึงเราหรือเปล่าเอ้ยเอ้ยโอละนายหน่อยเอ้ย จะเอ่ยความไปตามทำนองโอแม่เนื้อทองน้องสามเชยคิดถึงเนื้ออุ่นละที่เคยนุนตักคิดถึงน้องรักรวมเคียงขเนยคิดถึงน้ำพริก นะโอถ้วยเก่าคิดถึงตัวเจ้า เมื่อก่อนเคยคิดถึงแก้วตา แม่งามชื่นกลัวจะเป็นอื่นไปเสียเลยเขาบอกตามตรงนะแม่กลิ่นดอกเตยอย่าลืมคู่เชยที่อิงแอบกันเมื่อคืนก่อนเจ้ายังอ้อนออดพี่กระซิกกระซี ยังสุขสันต์แต่มาบัดนี้เจ้ามีคู่อื่นให้พี่คมคืนทุกคืนวัน โอ้ เจ้าดอกเออ เอิงเอยโอ้เจ้าดอกว่ารักเร่เจ้ามาถ่ายเท และเฮหันหรือเห็นว่าเขา นั้นรูปหล่อพเนาพนอ แม่แจ่มจันทร์และเขาเจือน้ำพึ่งหรือโปรยาหอมและแม่พยอมจึงเชื่อมันละเจ้าไม่รู้หรอกเอิงแม่แจ่มจิตว่ามันคือยาพิษ อยู่ในขันเจ้าเห็นกงจักร เป็นดอกบัวเจ้าจะมองมัว ชั่วชีวันละถ้าเขารักใครคงได้สู่ขอ กับแม่และพ่อ ยังชายชาญถ้าเจ้าลงผิดกลับคิดว่าดีจึงหอบผ้านี้ไม่มีเดียดฉันเจ้าลืมลูกทุ่งละที่มุ่งใจซื่อจนคนเขาลือไปทั่วสุพรรณละข้าเที่ยวตามหาเอ็งทั่วบางกอกรีบกลับบ้านนอกเธอจอมขวัญทำไม่รังเกียจหรือว่าเดียดฉัน รู้แล้วแจ่มจันทร์รีบกลับมาเอ้ยทำไม่รังเกียจหรือว่าเดียดฉัน รู้แล้วแจ่มจันทร์รีบกลับมาเอ้ยเอ้ยโอละนายหน่อยเอ้ย
เจ้ากระถิน สาวบรรทุง หนู เกิดมายุ่งจนยาก ต้องเลี้ยงควายไถ ถาก ต้องทำงานหนักมือนะ ฉันเบื่อบ้านนอกบอกจริงๆอยากจะเป็นหญิง ตัวอย่าง แบบดอกเอื้องใช้เครื่องสำอางโลมทั้งเรือนร่างเลิงรา อยากหนีบ้านนา ป่าดอย เจริญลอย เป็นดารา ทุกวันนี้กระถินเองอะนะไม่มีพ่อ มีแต่แม่คนเดียวก็คือแม่สีนวลแล้วก็พี่ชายอีกคนนึง ก็พี่ทัศน์นั่นแหละพูดถึงพี่ทัศน์เนี่ยนะ โอ้ยทุกอย่างเลยกับฉันเนี่ย ไหนจะหุงข้าวไหนจะตักน้ำไหนจะถูบ้าน ฉันน่ะไม่เคยทำเลยฉันน่ะใช้แต่พี่ทัศน์คนเดียวพี่ทัศน์มันก็จังเลยนะชอบว่าแต่ฉันหาว่าฉันน่ะชอบร้องเพลงชอบอย่างนั้นอย่างนี้ เอาอย่างนี้ดีกว่า อยู่หลังบ้านด้วยพี่ทัศน์มันไม่อยู่ร้องเพลงเลยดีกว่า นึกไว้ทุกนาทีถ้าเขาไปได้ดีแล้วคงไม่มาขี่ควาย เขานั้นคงแนงนายเบื่อนั่งหลังควายเบื่อเคี้ยวเกี่ยวยา นึกไว้ทุกคืนวันเพียงเดียวเดียวลืมกันทิ้งกันให้คอยตั้งตา ไปได้ดีมีค่ะก็ลืมสาวชาวนา
วันๆเอาแต่ร้องเพลงร้องเพลงนี่แหละ
คนซื่อชื่อรวงได้เจอคนเล็บแดงแดงปากแดงแก้มแดงแดงอยู่ในเมืองหลวง
นี่พี่มันนะเนี่ยฮะ
ที่ให้สาวเนินเนินน้ำตาเออสวงคนซื่อชื่อหลวงเขาเลยไม่ห่วงไม่สน นึกไว้แล้วแล้วเชียวคำว่าดำตัวเดียวถึงทำให้คนเบี้ยวคน ลวงให้เรามองมนนี่หรือใจคนพอดังก็ลืมหลังควาย
พอหยุดได้แล้ว แหม อารมณ์ดี เสียงใส
ก็ดีนะสิ
ร้องเพลงแต่เช้าเลย หุงข้าวแล้วหรือยังจ๊ะ
นั่นไง พูดไม่ผิดคำใช่นะ พี่ทัศน์
ทำไมอ่ะ
ทำไมล่ะ
ก็ถามว่าหุงข้าวหรือยัง
ยังไม่หุง
เอ้า สายป่านนี้มันยังไม่หุงข้าวอีกล่ะ
อยากรู้ใช่ไหม ขี้เกียจ
ดูมันพูดนะขี้เกียจพูดออกมาได้นี่กฐิน
ทำไม
เป็นลูกผู้หญิงนะต้องทำตัวเป็นกุลสตรีหน่อย เป็นลูกผู้หญิงเนี่ยมันจะต้องการบ้านงานเรือนเป็นสิ่งสำคัญ และโดยเฉพาะตอนนี้เราก็มีกันอยู่3คนแม่ลูกเท่านั้น และแม่เราก็แก่มากแล้วนะกฐินพี่จะขอบอกนะกฐิน เราเป็นลูกเนี่ยสิ่งใดที่เราควรจะทำแทนแม่ได้แล้วควรจะทำนะกฐินรู้ไหม
นี่พี่ทัศน์ก็แม่แก่แล้วนะสิฉันจึงต้องรีบใช้อ่ะ
ทำไมอ่ะ
ถ้าแม่ตายไปแล้วฉันจะใช้ใครล่ะ
นี่กฐิน
ทำไม
ทำไมพูดจาแบบนี้อ่ะ
รู้ไม่จริงล่ะ
นี่พูดไม่รู้เรื่องหรือไง ไปหุงข้าวเดี๋ยวนี้
ไม่ไป พี่ทัศน์ ว่าแต่พี่ทัศน์เถอะเมื่อวานเนี้ยกระถินฉี่รถที่นอนไว้อะซักผ้าถุงหรือยัง
กฐิน บอกให้ไปหุงข้าว
ไม่ไป
กฐิน พูดรู้เรื่องเลย พี่บอกให้ไปหุงข้าว
บอกว่าไม่หงไม่หงไม่หงไงเล่า พูดไม่รู้เรื่อง
บอกให้ไปหุงข้าว
บอกว่าไม่หงไม่หงไงเล่าพี่ไอ้ทัศน์
บอกให้ไปหุง
เอาสิ ไม่กล้าจริง
ถ้าไม่ไปหุงข้าวนะ พี่จะตีเดี๋ยวนี้ มีน้องอยู่คนไม่ได้อย่างใจเลย
เอะอะก็ตีเอะอะก็ตี โอ๊ยโมโหพี่เดือดพรุ่ง หยุดลังแกเสียทีเถอะนะพี่กุ้ง ไม่ต้องมายุ่งมาอยู่
ฉันอยากจะเป็นนักร้อง
โถ่เอ้ย
ประเภทเสียงทองดังทั่ว
เป็นขนาดนั้นใช่เหรอ
ถ้าได้อัดแผ่นแล้วจะมีผัว
โอ้โห
โดยที่ไม่กลัว คนรู้ ถ้าได้อัดแผ่นร้องเพลง จะมาเต้นเด้งเด้งให้ดู
เกินไปแล้วเนี่ย
ก็บอกไม่หงไงล่ะพี่ไอ้ทัศน์
อยากเป็นมากเลยนักร้องอ่ะ ถ้ามึงไปพลา ให้เขาอัดแผ่น
ทำไม
เดี๋ยวจะหลังแอนเดินอ้วก ท้องบวมปูดเป็นหัวปลวก
ตายแล้ว
เดี๋ยวจะโดนเขาจวกจอมจูบ
พี่ไอ้ทัศน์
ไปเจอคนดีก็พอได้ ระวังคนมีไฟ มีฝี บางคนไฟดี ไฟไม่ดี ในโลกนี้มีอยู่
ไม่สอนหรอก
บางคนเอาเปรียบเสียจนเปรอะ พูดจาละทะไปทั่ว บางคนบัดสีเอาดีใส่ตัว พูดแบบไม่กลัวร้องกู บางคนก็ดี แสนดี
แล้วไง
บางคนก็มี ใจมา
ไม่เกี่ยวกับฉันนี่
พี่บอกว่าอย่านะบอกว่าอย่า จงหยุดเถิดนา อีหนู ถ้าไปเจอคนชั่วแหกกระแชง
แล้วไง
แล้วมึงจะโดนแกล้งแบบกูรู้ไหม ไปหุงข้าว
ไม่ไป
ไม่ไปใช่ไหม
ไม่ไปนะสิ
ถ้าไม่ไปหุงข้าวเจอดีนะเนี่ย
ถ้าแกจะทำอะไรอ่ะ
อยากรู้เหรออยากรู้ใช่ไหม
ว้าย แม่ช่วยด้วยช่วยด้วย
ปล่อยไปหุงข้าว
เก่งจริงเข้ามาสิ
ฟ้องแม่เหรอ ปล่อยไปหุงข้าวไง ไปหุงข้าวเดี๋ยวนี้
พี่ไอ้ทัศน์
เจ็บใจนะ
ตีเลย
ไปหุงข้าว
ไม่ไป
จะไปทำไม
ไม่ไป
ไม่ไปแน่
ไม่ไปนะสิ
นี่
แม่
ตีหัวแตกเชียว
แม่จ๋า
อยู่นะกฐิน
นวลแม่เอ๋ยนั่งใจลอย หัวใจแม่คอย แต่คิด นึกถึงความหลัง เมื่อครั้งอดีต หัวใจยิ่งคิด ครวญคลาย ทอพี่ชาลี ผัวรัก คงทุกข์หนัก ป่าชะนี จะเป็นตายรายเดียว พี่ชาลีอยู่ที่ไหน นวลใจหายอยากพบเห็น ว่าพี่จะเป็น หรือตาย
แม่แม่จ๋าแม่
กฐิน
แม่จ๋า
เสียงอะไรกันน่ะ
แม่
หยุดนะ อุ๊ย แม่ แม่
โอ๊ย
กฐิน
แม่ชักแล้ว
กฐินทำไงดีอะ
ฉันเอง
แม่ ทำ
เอ้ยโอ้ย เฮ้ย
ตายแล้ว
ว่าแล้วว่าแล้ว เจ้าทัดเชียว สอนไม่จำเตือนไม่เชื่อ บอกไว้กี่หนแล้วล่ะว่าบ้านเรามันไม่ค่อยจะดี ดูหลังคาเนี่ยมันผุขนาดไหนแล้วบอกแล้วว่าให้ซ่อมให้ซ่อม ลมฟ้าลมฝนมาเห็นไหม ลวงโครมมาล่อหัวแม่ไปไง
แม่
อ้าว
ใช่ที่ไหนเล่า
อ้าว ไม่ใช่ได้ยังไงแล้วก็หน้ามืดไปเนี่ย
ก็พี่ทัศน์มาตีหัวแม่
อ้าว งั้นไงหนู ตีหัวแม่เรื่องอะไรทัด
แม่ คือว่าขอโทษนะแม่
มาขอโทษอะไรมาตีหัวแม่เรื่องอะไรแล้วมันบาปกรรม
คือ ถ้าไม่ได้ตั้งใจนะแม่พอดีว่า
ไม่ตั้งใจ
ทะเลาะกับอีกฐิน
แต่ตีตรงเลย
คือฉันทะเลาะกับอีกฐินมันมาและอีกฐินเนี่ยมันวิ่งมาหลบอยู่ตรงแม่ และหน้าแม่กับหน้าอีกฐินมันก็ใหญ่พอๆกันด้วยแม่
เอางั้นไงแซงไปแล้วไง
ฉันเลย ตีผิดตัวจ้ะแม่ฉันขอโทษนะแม่ฉันไม่ตั้งใจนะแม่
โอ้ตีผิดตัวถูกหัวดังโครม ดีนี่หว่านี่มันเรื่องอะไรกันนะโอ้ยไล่กันเป็นงัวเป็นควายมาเรื่องอะไรกันเจ้าทัศน์ฮะ
ตายแล้ว
กฐิน บอกแม่สิมาเรื่องอะไรเล่ามาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ตายแล้ว พี่ทัศน์มันต้องฟ้องแม่แน่เลย เฮ้ย เอาอย่างนี้ดีกว่า เราต้องฟ้องก่อนไม่งั้น
แม่
แม่ต้องลงโทษฉันแน่เลย